บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะมาเรียนฝึกอ่านภาษามลายูกันนะคะ อันดับแรกระดับเบื้องต้นนะคะ พยัญชนะ เราต้องรู้จักพยัญชนะก่อนนะคะ พยัญชนะที่จิกูเอามาวันนี้ หก ตัวนะคะ มีตัวอลิฟ บา ตา ซา จีม โจ นะคะ สำหรับใครที่ยังจำพยัญชนะยังไม่หมดนะคะ แนะนำให้ท่องพยัญชนะให้จำให้หมดก่อนนะคะ อลิฟ อลิฟเนี่ย ถ้าภาษาไทยก็ จะเป็นตัวออ่าง บะ ถ้าภาษาไทยเป็นบะโบใบไม้ อลิฟ เอ บา เบ ตา เต ตอเต่า ซา เซ ซอโซนะคะ จีม จีมนี้ภาษาไทยไม่มี แต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือตัว J J โจนะคะ อันนี้เป็นตัวโจ ภาษาไทยก็จอจาน เรามาดูพยัญชนะหลักๆในภาษายาวีที่เราต้องจำก็คือมีตัวอลิฟ ยะ แล้วก็วาว อลิฟเนี่ย อลิฟ เทียบกับภาษาไทยก็จะเท่ากับเสียงสระอา อลิฟ เท่ากับเสียงสระอา ยะ เท่ากับเสียงสระอี วาว เท่ากับเสียงสระอู นะคะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าอลิฟ เรามาดูอลิฟกับยะนะคะ อลิฟ ยะ อลิฟ ถ้ามีข้างหลังพยัญชนะมีตัวยะ อ่านเป็นสระอีทันที อ่านว่า อี อลิฟนี่ก็คือออ่างใช่ไหมคะเมื่อกี้ ออ่าง อ อี อี อ อ อี อันนี้อ่าน อี นี่บะ บะก็คือบอใบไม้ ถ้าสะ ตัวยะ อ่านให้ออกเสียงเป็นสระอี บะ ตัวบะก็คือ บี ตาก็คือ ตี ซาก็คือ ซี จีม อ่านว่า จี โจ อ่านว่า จี นะคะ ต่อไป ตัววาว ตัววาวนะคะ ตัววาว สระวาว อันนี้สระอลิฟ ยะ วาว อลิฟเป็นสระอา ยะเป็นสระอี วาวเป็นสระอู วาว ยกตัวอย่าง ตัวอลิฟ อลิฟ เมื่อกี้บอกแล้วว่า อลิฟก็คือออ่างนั่นเอง อ อู อู เป็นอู บา ก็บู ตา ก็ตู ซา อ่านว่าซู จา จีมตัวนี้ J ตัว J เป็นจู จอ อ่านว่า จู ไม่ยากเลยนะคะ หลักๆสระในภาษามาลายู หลักๆก็คือจะมีสามตัวนี้นะคะอาลิฟ ยะ วาวอาลิฟออกเสียงเป็นสระอา บาตากาซาลามานาฮา ยะออกเสียงเป็นสระอี บีตีกีซีลีมีนีดี วาวออกเป็นเป็นออกเสียงเป็นสระอู อูบูตูซูจูจูฮูดูลูกูมูนู นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สามารถติดตามได้ตอนต่อไปนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์